วันนี้กลัวไปหมดแล้วโอ๊ยเธอฉันบอกวันนี้งงไปหมดแล้ว ไม่รู้จะกูทำไม อยากทิ้งก็ไป ดีๆ หาไม่ได้เพราะฉันนั้นไม่เหมือนใคร เธอจะอยากจะหาน้ำตาจากฉันร้องไห้กัน ทำไมต้อง แล้วโอ๊ยเธอทำฉันงงงงงไปหมดแล้วโอ๊ยฉันคงยืนไม่ตรง รู้จะกูทำไม อยากทิ้งก็ไป ดีๆเธอคงหาไม่ได้เพราะฉันนั้นไม่เหมือนใคร เธอจะอยากจะหาน้ำตาจากฉันร้องไห้กัน Do it, do it, boy. Don't talk too much, just do it, boy. Don't be so silly, silly boy. So silly. แต่ก็เอาใจช่วยนะ ให้เจอคนดีๆ
ไม่มาไหม อ่ะเอาไม้นี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคริสเด็กหญิงชรินทิพย์อาลาล่าค่ะ
น้องคริสครับผม
สวัสดีค่ะ อิมพิมพัทาเววรุตอาลาล่าค่ะ
น้องเอม
สวัสดีค่ะ เมจินัชชาอาลาล่าค่ะ
เมจิ
สวัสดีค่ะ มินนี่บุญธริกาอาลาล่าค่ะ
ถือว่าโอเค แต่ละคนก็จะมีหน้ามาของตัวเองมากันคนละฝั่งคนละมุมกันนะครับ เมื่อกี้บางคนมาจากฝั่งนี้บางคนมาจากฝั่งนู้นบ้าง เป็นยังไงบ้างกับการทักทายแฟนๆ ครั้งแรกแบบเต็มรูปแบบเป็นศิลปินเต็มตัวตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ไม่เห็นน่าต้องถามเนอะมันต้องตื่นเต้นกันอยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้เราจะเข้าสคริปต์คำถาม ปกติเคยนั่งดูทีวีเห็นแบบพวกศิลปินเขาตอบคำถาม คิดไหมว่าวันหนึ่งจะมาอยู่ตรงนี้
ไม่เคยค่ะ
คิดกันบ้างไหม
ไม่คิดเลย ตื่นเต้นมาก
ไม่คิดแต่วันนี้เราได้มาอยู่ในจุดนั้นแล้วนะครับ ถามเลยคำถามที่ต้องถามก็คืออาลาล่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และอาลาล่าเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง
ก็อาลาล่านะคะเป็นคำปลุกใจการเรียก energy ก่อนรบในสมัยกรีกโบราณค่ะ หรือ represent ผู้หญิงเจนีที่มีความมั่นใจในสไตล์ของตัวเองค่ะ
แล้วก็ตอนแรกนะคะก็มีคริส
ค่ะ
อิมเมจิค่ะ ที่ออดิชั่นกับ White Fox ครั้งแรก เพราะว่า
จ้ะ
ทาง White Fox อยากได้ศิลปินหน้าใหม่ค่ะ แล้วก็ 1 ปีผ่านไปก็มินนี่ก็จอยออดิชั่นเข้ามาค่ะ
ก็เรียกว่าค่อยๆเติมกันเข้ามาแล้ววันแรกเนี่ยตอนที่ครบ4คนตอนให้เราได้เห็นหน้าเพื่อนๆในวงเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็เปิดประตูเข้ามาเจอหน้าเมจิก่อนเลยค่ะ
ครับผมเป็นไงเมจินั่งทำอะไรหรือกินข้าวอยู่ในห้องหรือว่าทำอะไร
ไม่เมจินั่งสวยๆน่ารักค่ะ
นั่งรอเพื่อนอยู่แล้วคนอื่นๆน้องอิมล่ะ
ก็คือหนูเจอเมจิเป็นคนแรกเหมือนกันค่ะ
อ้าวเมจิไม่ได้ไปไหนอยู่ห้องนั้นคือเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยเหรอคะหนูไม่ไปไหนเลยแล้วเจอแล้วไปไงเราได้พูดคุยทักทายอะไรกันไหม
ก็รู้สึกว่าชีน่ารัก แล้วก็นิสัยดีเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
ครับผม น่ารักทุกคนแหละเอาจริงๆและเมจิล่ะคะพี่ต้องถามไหมเพราะว่าเขาเปิดมาน่าจะเจอเขาคนแรกหรือเปล่าเมจิเจอใคร
ไม่หนูเจออิมคนแรกค่ะใช่
เอาเจออิมคนแรก
ก็รู้สึกว่าเพื่อน friendly แล้วก็ค่อยเจอคริส ก็รู้สึกว่าแบบ
แล้วมาเจอกับมินนี่สุดท้าย
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าก็ถูกคอนะถูกชะตากันตั้งแต่ครั้งแรกเลยถามมินนี่บ้างดีกว่าครั้งแรกที่เจอเพื่อนๆอีก3คนหนูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ครั้งแรกนะคะที่เจอเพื่อนๆ3คนก็ต้องทำความรู้จักก่อนค่ะ
ก็ถูก
ใช่ค่ะ แต่พอได้รู้จักกับเพื่อนๆเพื่อนๆน่ารักกันมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกสนานกันมากค่ะ
โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับ ALALA นะครับถ้าเดบิวต์บน stage ของเราเป็นครั้งแรกเนี่ยผมเชื่อว่านี่คือมันเป็นปลายทางของพวกเธอแล้วซึ่งทางเธอยังต้องเดินยาวไกลนะครับแต่ว่าก่อนหน้าการมาเป็นศิลปินฝึกหัดการต้องเตรียมตัวก่อนจะมาเป็น ALALA เนี่ยต้องผ่านอะไรกันมาบ้างอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ก็พวกเรานะคะก็ train กันมา 2 ปีเต็มค่ะ ด้วยการเต้นร้องแล้วก็ perform ค่ะ
แล้วก็ระหว่าง training นะคะ ก็จะมีบททดสอบทุกเดือน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ challenging สำหรับเรามากเลย เพราะว่าเราอยากทำให้มันดี
มี test ทุกเดือนเลยเหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้ตื่นเต้นนะอย่างนี้ตื่นเต้นเหมือนกันนะเหมือนเวลาเราเรียนแล้วต้องมีแบบสอบวัดผลอะไรอยู่ทุกๆเดือนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องลุยกันเต็มที่แน่นอนแบบนี้บททดสอบไหนที่ยากที่สุดของแต่ละคนอ่ะตอบทีละคนเลย
ก็น่าจะเป็นการเต้นค่ะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้เต้นค่ะ
เอาคริสไม่ได้มาสายเต้นแต่แรก
ใช่ ค่ะ แล้วก็
พี่ดูไม่รู้เลยนะเมื่อกี้หนูปึ๊บปั๊บ โอ้คุณเต็มที่มากคือมันผ่านอะไรมาเยอะแล้วมันผ่านบททดสอบมาเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่หลังๆมาก็เริ่มชอบแล้วก็เริ่มหลงรักในการเต้นค่ะ
เริ่มสนุกอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ครับผมอิมล่า
ของหนูน่าจะร้องค่ะ
ครับ
เพราะเป็นคนแบบ ไม่ค่อยถนัดร้องเท่าไหร่พอเข้ามา แต่ว่าตอนนี้ก็คือหลงรักการร้องแล้วค่ะ แล้วก็ชอบมาก
ได้ทุกแนวชอบมาก
ใช่ชอบมาก
เมจินะครับ
ของหนูน่าจะเป็นเรื่องแรงแล้วก็ความแข็งแรงค่ะ ก็ต้องออกกำลังกายหนักกว่าเพื่อน
ทำไมหนูปกเปียกเหรอคะเดินมาที่แรกหนูแบบยังไงหนูดูไม่มีแรงเลยว่ายังไงฮะ
เวลาเต้นแบบเหนื่อยง่าย
อ๋อเพราะว่าท่าเต้นของ ALALA เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นเนี่ยมันจะเป็นท่าที่ค่อนข้างแบบต้อง firm ต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องซ้อมกันหนักเหมือนกันเนาะและมินนี่ล่ะครับ
สำหรับหนูน่าจะเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก่อนที่ได้เข้ามาอยู่ใน ALALA ไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่ น่าจะร้องมากกว่าค่ะ
อ๋อ บางคนถนัดสายร้อง บางคนมาสายเต้นแล้วก็มาฝึกกันนี่แหละ แต่ละคนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปนะครับ อยากให้ ALALA พูดถึงสิ่งเดี๋ยวนะ มาถึงตรงนี้แล้วโอเคก็ยัง เริ่มแบบสบายใจเริ่มชินที่แล้วนะเริ่มชินที่เอาขอเสียงปรบมือให้กับ ALALA หน่อยเป็นกำลังใจกันหน่อย เราค่อยๆไปไม่
พี่มินนี่
เดี๋ยวมีคนที่ห้าด้วยเหรอ มีคนที่ห้า
ขอโทษค่ะ
อะไร
ก็ต้องพูดถึง
มินนี่
มินนี่นะคะ
ยังไงจ๊ะ
ก็มินนี่เป็นพี่ที่แบบดูแลดี พอมีแบบปัญหาอะไรหนูก็จะเล่าให้พี่มินนี่ฟัง และพี่เขาก็จะให้แบบคำแนะนำที่ดีค่ะ
โอ้มินนี่น่ารักมากเลยนะ
Love you Chris.
นี่มีอะไรพูดคุยกันได้ เฮ้ย หนูจะไปคว้าทำไมแล้วก็อุตส่าห์ส่งถึงกัน เออ เอามาที่หนูบ้างดีกว่าหนูอิม อิมล่ะอยากจะพูดถึง character ของเพื่อนคนไหน
เมจิก็ได้ค่ะ
ยังไงจ๊ะ
เมจิก็คือเป็นคนดูแลเพื่อนที่ดีมาก take care เพื่อนดีมาก แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรติดขัดใจก็สามารถไปหาเมจิได้เลยค่ะ
เออนี่เรื่องสำคัญนะ มีอะไรมาควรจะคุยกันได้ เพราะเราถือว่าเป็นวงเดียวกันแล้วเนาะ แล้วอย่างน้องเมจินะครับ
งั้นหนูขอพูดถึงอิมละกันนะคะ
จัดไปจ้ะหนู
เพราะว่าอิมเป็นคนที่ตลกมากๆ แล้วก็ทำให้ทีมแบบมีสีสัน แล้วก็สนุกสนานขึ้น สร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆ
อ๋อ เป็นตัวโจ๊กของแก๊งอย่างเงี้ยเหรอ มันต้องมีนะทุกแก๊งมันต้องมีอย่างนี้
ชอบแกล้งด้วยค่ะ ก็เลยสนุกดี
พี่ก็เดาออกว่าน้องอิมมันก็น่าจะขี้แกล้งเพื่อนนะ ดูจากตรงนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมินนี่ล่ะคะ
ทีนี้ขอพูดถึงคริสนะคะ
ครับ
Hey Chris คริสนะคะเป็นคนที่มี energy เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยมาก
คือเป็นคนที่มีทักษะในการถ่ายรูปด้วยเหรอ
ก็เป็นนักถ่ายรูปให้เพื่อนค่ะ
<laughs> ใช้คำว่านักถ่ายรูปให้เพื่อนเลย ก็คือถ้ากล้องเนี่ยผ่านจากมือคริสมาไม่ว่าจะถ่ายรูปอะไรสวยแน่นอน
สวยทุกรูป
ไม่เคยได้รูป
อ้าว
เลยค่ะ
แล้วใครเป็นคนถ่ายให้หนู ถ้าหนูถ่ายให้เพื่อน
ก็ถ้า
ตั้งกล้องเองเหรอคะ
อิมค่ะ
อ๋ออิมจะเป็นมือสองในการถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
ใครเป็นมือสี่คะพี่อยากดูมือสี่
ไม่สิต้องเมจิค่ะ
ทำไมมินนี่ยกมืออ่ะแต่เป็นเมจิอ่ะใกล้เคียงกันจริงๆเหมือนพี่เป็นคนวาง compose อะไรแบบ ถ่ายแล้วภรรยาพี่ไม่พอใจสักครั้งหนึ่งเลยนะครับพี่เข้าใจในจุดนี้นะครับ ไม่เป็นไรอันนี้พัฒนากันได้ พูดถึงความรู้สึกนิดนึงดีกว่า เพราะตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกจากค่าย White Fox GMM Grammy ด้วย รู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็รู้สึก happy แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะพวกเรา train กันมา 2 ปีเต็มเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้บอกว่าเราเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วค่ะ
พูดประโยคนี้รู้สึกยังไงบ้างว่าวันนี้เราได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว
เป็นความฝันที่ complete มากเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับอ่ะน้องอิมแล้วครับ
ก็ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทั้งทุกคนที่อยู่กับหนูถึงตอนนี้ เพราะถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆก็จะไม่มีวันนี้ค่ะ
เนาะเป็นเคมีที่มันเข้ากันได้ดีมากๆอ่ะนะครับ น้องเมจิล่ะครับ
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเพื่อนๆทั้ง 4 คน เพราะว่าเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับการเดบิวต์ซิงเกิลแรกของพวกเรามากๆเลย ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ
ครับผม น้องมินนี่ล่ะครับ
รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณ GMM Grammy พี่เอก แล้วก็พี่ๆในทีม White Fox ที่ให้โอกาสพวกเราและทำให้ความฝันของพวกเรากลายเป็นจริงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ผมบอกเลยนะ คือเพิ่งสัมภาษณ์กันมาสักพักเนี่ย เวลามองน้องๆ ALALA เนี่ย เหมือนมองลูกมองหลานจริงๆ ผมก็มีลูกสาวเหมือนกัน3 ขวบกว่า White Fox รับหรือยังครับ เดี๋ยวจะฝากไว้ก่อนเนาะเผื่อจะฝึกตั้งแต่เด็กนะ มันจะได้แบบได้ทั้งร้องทั้งเต้นนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะครับ มาพูดถึงชื่ออัลบั้มดีกว่า ชื่อว่า Baby MVP มันมาจากไหนแล้วมันคืออะไร อธิบายให้ฟังหน่อย
ก็ Baby MVP นะคะ หรือ Most Valuable Player เป็นตัวที่ท็อปที่สุดในเกมค่ะ ใช่แล้วก็ represent ผู้หญิง generation ใหม่ที่พร้อมที่จะสู้และชนะอุปสรรคทุกอย่างค่ะ
คือต้องยอมนะ เจนนี่เนี่ยคือ talent เขาได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะเป็นเรียกว่าเป็นเจนที่มีความสามารถรอบด้าน แล้วกล้าแสดงออกมีความมั่นใจด้วยนะครับ ตอนที่เรารู้ว่า ALALA จะทำซิงเกิลแรก เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือการได้เป็นเด็กฝึกหรือว่า trainee เนี่ยบางทีมันก็ต้องฝึกทุกวันโดยที่เราก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะมีซิงเกิลของตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราจะพร้อมมันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่จะมองเข้ามา วันแรกเลยเนี่ยที่รู้ว่าจะได้ทำซิงเกิลแล้วรู้สึกยังไงครับ
โอ้ก็รู้สึก happy มากทุกคนกระโดดโลดเต้นกันหมดเลยค่ะเพราะเป็นความฝันของทุกคนเลยค่ะ
เนอะเดี๋ยวมินนี่ถึงกับจะอกบอกมันคง happy สุดๆนะ
โอ้เป็นความฝันของหนูเลยค่ะ ที่จะได้มีเพลงของตัวเองใช่
ก็ฝึกกันมาตั้งนานนะเนาะทุกคนก็รอวันที่มีซิงเกิลของตัวเอง เชื่อว่าศิลปินทุกคนเนี่ยก้าวแรกก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ อยากให้เล่าถึงซิงเกิลร้องไห้ดังๆ หรือว่า Not a Chance หน่อย เป็นเพลงในรูปแบบสไตล์ไหนและเนื้อหาของเพลงเป็นยังไงบ้าง เผื่อว่าเมื่อกี้เนี่ยไหนบ้าง เผื่อว่าเมื่อกี้เนี่ยหลายๆคนดูแค่ความสวยของหนูแล้วแบบโอ้โหมันยังเก็บได้ไม่หมดอ่ะอยากให้เล่าถึงเพลงนี้หน่อยเชิญเลยครับ
สไตล์เพลงนะคะก็คือจะเป็น variety pop แล้วก็ผสมกับ
จ้ะ
EDM แล้วก็ dance pop ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปที่ไหนมันแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับเมจิมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ส่วนความหมายของเพลงนะคะ ก็พูดถึงว่าเราสี่คนเหมือนยังไม่รู้จักความรัก แล้วก็ยังไม่พร้อมมีความรัก แต่ก็แค่อยากจะร้องไห้ดัง ๆ ค่ะ ก็เลยแบบ มีเพลงนี้ขึ้นมา
มันแทนความรู้สึกของพวกเรา ALALA นี่แหละนะครับ คือ คือต่อให้ฝึกนะทั้งร้องทั้งเต้นเนี่ยแต่พอถึงเวลาจริงพอมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเนี่ยมันอีกเรื่องนะร้องเพลงคนอื่นกับร้องเพลงตัวเองมันไม่เหมือนกันนะอยากจะถามว่าส่วนที่ยากที่สุดของเพลงร้องไห้ดังๆของแต่ละคนเนี่ยคือตรงไหนอ่ะ น้องคริสก่อน
ก็ต้องเป็น part hook ค่ะ เพราะตอนแรกอ่ะ เสียงหนูอ่ะไม่ได้สูงเท่า part hook
ครับ
แต่พอฝึกไปเรื่อยๆทำมันไปเรื่อยๆ หนูก็เริ่มดีขึ้นค่ะ แล้วก็ชินแล้วค่ะ
นี่การฝึกมันพัฒนาได้จริงๆเนาะนะครับแล้วน้องอิมล่ะครับ
น่าจะช่วงอัดเสียงอะค่ะ เพราะมันเป็นการอัดเสียงของเราครั้งแรกเลย แล้วก็เราก็ยังตื่นเต้นยังแบบเกรงๆอยู่
แล้วมันไม่คุ้นที่เนอะแล้วแบบมันต้องยัง่ไงอ่ะมันต้องอะไรยังไงทุกอย่างมันใหม่ไปหมดแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีใช่ไหมครับน้องเมจิล่ะคะ
ใช
ของหนูน่าจะเป็นการถ่าย MV เพราะว่าเราถ่ายทั้งวันนะคะเราก็ต้อง hold energy ตั้งแต่เช้าจนเย็นให้ได้เหมือนกัน
ซึ่งมันโหระบาดนะซึ่งขนาดผู้ชายเนี่ยการถ่ายวีรู้สึกว่าโหมันใช้พลังงานเยอะสุดๆไปเลยนะฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากเลยทีเดียวอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
ใช่
ครับผม ขอเปลี่ยนไมค์นิดนึงนะครับเสียงจะได้นุ่มขึ้นด้วยนะฮะเสียงนุ่มขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับนะครับอ่ะต่อเลยนะครับมินนี่ล่ะคะ
สำหรับมินนี่นะคะก็น่าจะการร้องให้ชัดค่ะในเนื้อเพลง เพราะว่าก่อนที่ได้เข้าห้องอัดหนูยังร้องไม่ค่อยชัดนิดนึง แต่ก็ได้ซ้อมเยอะค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่ฟังดูทุกคนร้องได้ดีมากนะชัดถ้อยชัดคำการออก
ขอบคุณค่ะ
accent ทุกอย่างชัดเจนดีมากนะครับก็ถือว่าฝึกกันมาดีมากๆที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือ Executive Producer ของอัลบั้มนี้ก็คือ Your Boy TJ นั่นเองขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับผม ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว TJ ของเรานะครับซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของ TJ เลยในชีวิตการทำงานเพลงที่เจ้าตัวเนี่ยรับหน้าที่ดูแลแล้วก็ผลิตเพลงทั้งหมดให้กับอัลบั้มนี้เลยเจอกับพี่ TJ แล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็พี่ดีเจเป็นคนที่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็แบบทำงานกับพี่เขาสนุกมาก พี่เขาได้สอนเรื่อง skill ในการร้องในการแรปแบบใหม่ ๆ ให้พวกเราค่ะ
ครับผมก็น่าจะคุยกันภาษาเดียวกันนะพี่ดีเจเขาดูแบบเขาประสบการณ์เขาเยอะจริงๆนะครับแล้วเมจิมีอะไรจะเสริมไหมทำงานกับพี่ดีเจเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าตอนแรกที่พี่เขาขอคิวเรามา brainstorm กันมาคุยเรื่องเพลงกัน พวกเราก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าพี่เขาก็เป็นแบบแรปเปอร์ระดับประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง
่
แต่ว่าสุดท้ายก็แบบทำงานได้ง่ายมาก แล้วก็แนวเพลงเราก็ชอบมากๆค่ะ
พี่เขาดุไหมพี่เขาดุไหมเครียดไหม
ไม่เครียดเลยค่ะ พี่เขาใจดีมากใจดีมาก
ใจดีมากๆด้วยซ้ำ ขัดกับลุครอยสักของเขามากเลยเนาะตัวจริงเป็นคนน่ารักมากเลยอ่ะทีเจ
ตัวจริงน่ารักมากค่ะ
ก็โชคดีที่เรามี Executive Producer ที่น่ารักแล้วก็ทำเพลงมันๆออกมาแบบนี้นะครับผมทีนี้มาพูดเรื่องของการเต้นบ้างบางคนก็ไม่ถนัดเต้นแต่ว่าโหแค่ซิงเกิลแรกก็ dance กันยับเลยนะครับร้องไห้ดังๆที่เราได้เห็นเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าท่าเต้นมันแข็งแรงจริงๆและผมเชื่อว่า ถ้าไม่ซ้อมอ่ะให้เต้น performance ออกมาแบบนี้ไม่มีทางทำได้แน่นอนนะครับเป็นการร่วมงานกับทีม choreographer นะฮะจาก Harlem Shake Studio นำทีมโดยครูเจด้าหรือว่าพี่เจด้าของเรานั่นเองพี่เจด้าถ้าใครเป็นนักเต้นเนี่ยต้องรู้จักพี่เจด้าอยู่แล้วเป็นคนให้โอกาสน้องๆและเรื่องของการออกแบบท่าเต้นเนี่ยแกสุดๆจริงๆอยากให้เราในการทำงานกับพี่เจด้าหน่อยเป็นยังไงครับ
ครูเจด้านะคะก็คือน่ารักที่สุดนะคะชีเป็นคนเก็บ detail ได้ทุกเม็ดจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกว่ารักคุณมากๆค่ะ
ครับผม ขอเสียงกรี๊ดกับพี่เจด้าหน่อยครับผม เดี๋ยวเราได้เจอพี่เจด้าผมไม่แน่ใจว่าพี่เจด้านั่งอยู่ตรงไหนเหมือนกันอยู่ตรงนี้มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับมินนี่ล่ะมินนี่ล่ะ
เอาหนูอยากขอบคุณครูเจด้าและทีม Harlem Shake ที่ดูแลพวกหนูมาค่ะทำให้พวกหนูพัฒนาแล้วก็เป็น best version of Alala ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณทีม Harlem Shake ทุกคนด้วยนะครับ คือจริงๆนอกจากพี่เจด้าเชื่อว่าจะมีทั้งทีมเลยแหละที่ช่วยกันและคุณครูแต่ละคนเนี่ยน่ารักมากจาก Harlem Shake กันนะครับก็ใครสนใจลองไปสมัครเรียนกับครูเจด้าได้นะครูเจด้าก็เปิดอยู่นะครับพูดถึงเรื่องการเต้นแล้ว step dance และสไตล์การ dance ของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เพลงนี้นะคะ ก็ได้ inspiration มาจาก hip hop แล้วก็มีความกลิ่นอายค่ะ
ครับก็เรียกว่าเป็นแนวพิเศษถ้าอยากจะรู้เป็นแนวไหนยังไงลองค่อยๆศึกษาซ้อมร้องซ้อมเต้นกันดูได้แต่ว่าก็ต้องมีร่างกายที่ฟิตพอสมควรนะฮะไม่งั้นน่ะเข่าเสียเหมือนกันนะจังหวะลงจังหวะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่ายนะนี่ต้องผ่านการฝึกฝนจริงๆแล้วก็จากเพลงเนี่ยมาสู่การถ่ายมิวสิกวิดีโอได้ถ่ายกับพี่จีนด้วยซึ่งถือว่าเป็นผู้กำกับระดับประเทศเลยนะครับก็อยากให้เล่าถึงการทำงานตอนถ่าย MV หน่อยเป็นยังไงบ้าง
พี่จีนคำขวัญนะคะ เป็นคนที่น่ารักมากเลย เป็นคนกันเอง แล้วก็ครีเอทีฟมากเลยค่ะ อยากขอบคุณพี่เขาที่พี่เขาได้สอนพวกเราให้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้กับพวกเราค่ะ
ครับผมน้องอีมแล้วครับ
ก็พี่จิมเป็นคนที่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ แล้วส่วน MV เราก็ได้ถ่าย 2 วัน วันแรกก็จะเป็นเรื่อง Story อะไรแบบนี้
จ้ะ
Individual แล้วก็ส่วนวันที่ 2 ก็จะเป็น Dance Version นะคะก็จะมีพี่ๆ
ครับ
dancer มาร่วมด้วย
เห็นเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีซีนของตัวเองด้วยเป็นยังไงเล่าในแต่ละซีนแต่ละ part ของแต่ละคนหน่อยสนุกสนานยากง่ายยังไงบ้าง
ก็ซีนของหนูนะคะ ก็จะมี2ซีนก็คือซีนห้องน้ำกับ detention room ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ซีนห้องน้ำก็ตรงผนังก็จะมีเขียนแบบคำบูลลี่ค่ะ เป็นเด็กโดนบูลลี่
อ๋อก็เป็นเรื่องราวที่เราเคยโดนมาถ่ายทอดมาสู่เพลงนี้กับการเต้นแล้วก็อยู่ในภาพใน MV เพลงนี้ด้วยนะครับน้องอิมล่ะครับ
ของหนูก็คือจะอยู่ในห้องนอน แต่ที่จริงเป็นลิฟต์นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีผู้ชายเท็กซ์มาว่าเลิกกันเถอะ แต่ว่าเราก็แบบไม่แคร์
No สน no care อยู่แล้วแล้วเราก็เต้นอัดเข้าไป
อะไรแบบนี้ ใช่
โดนเลิกแล้วก็เต้นนี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่เหมือนกันนะเราจะไปร้องไห้เหมือนถ้าเป็น MV สมัยก่อนเนี่ยต้องเปิดฝักบัวแล้วรดหัวตัวเองหนูเกิดทันหรือเปล่า MV แบบนั้นอะ ต้องเดินออกไปตากฝนหนูทันนะ
เคยเห็นอยู่บ้างนะคะ
น่าจะทันค่ะน่าจะทัน
เดินตากฝน แต่ยุคนี้ ALALA ไม่ใช่แล้วคือเต้นเลย เศร้าเท่าไหร่ก็เต้นเท่านั้น เมจิละเมจิเป็นซีนในห้องไหนยังไง
ของหนูเป็นงาน prom แต่ว่าเป็น prom queen ที่ไม่มี prom king ค่ะ
โอ้จะดีอยู่แล้วก็เศร้าอยู่ดี
ใช่ แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรค่ะ
สวยๆแล้วก็เต้นต่อไป่
ใช
ยิ่งเครียดยิ่งเต้นนะครับน้องมินนี่ล่ะคะ
ของมินนี่นะคะเป็นซีนงานวันเกิดค่ะที่ไม่มีใครมาค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราอยู่คนเดียวได้ค่ะ
นี่ก็เป็นน่าจะเป็น 4 คนแรกที่บอกว่าเวลาโดนบอกเลิกไม่เห็นมีความเศร้าแต่อย่างใด เราเปลี่ยนเป็นพลังงานเป็น energy ให้กับตัวเราเองดีกว่าเนาะนะครับน่ารักมากๆ ใครยังไม่ได้ดูมิวสิกวิดีโอเดี๋ยวลองไปชมกันได้ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เกินหลักล้านวิวไปแล้วนะครับ นอกจาก MV ที่ถูกปล่อยมาแล้วเนี่ยหลายๆคนได้เห็นไปแล้ว ก็จะมีเป็น performance video แล้วก็ practice dance studio ด้วย ที่ปล่อยด้วยเช่นกันเล่าความรู้สึกให้แฟนๆฟังหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ dance video นะคะ เราก็ทำดีที่สุดค่ะ แล้วก็happy มากเลยค่ะ
ครับผม แล้วน้องเมจิล่ะครับว่าไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเห็นความก้าวกระโดดของพวกเราจาก 2 เดือนแรกที่เพิ่งได้เพลงใหม่ๆก็รู้สึกว่า
เนาะมันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่ภูมิใจในตัวเพื่อนๆทุกคนมากค่ะ
แล้วหนูก็ต้องเก่งด้วย ก็เก่งทั้ง 4 คนแหละ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผม แต่ละคนจะได้เห็นถึงพัฒนาการนะครับ ลองไปเปิดดูกันได้ มันจะเป็น performance video แล้วก็ practice dance studio นะครับ ก็ถูกปล่อยออกมาแล้ว สามารถไปชมกันได้ ดันให้ยอดวิวเกินล้านไปเลย ผมว่าดูพัฒนาการเป็นเรื่องอะไรที่สนุกมากนะ ยังไม่หมดนะครับ เรามาพูดถึง Channel ทาง YouTube ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆ หน่อยดีกว่า Alala White Fox นะครับ คอนเทนต์ในนั้นมีความพิเศษยังไง ช่วยบอกช่องทางให้แฟนๆ เข้าไปติดตามกันด้วยยังไงได้บ้าง
ตอนนี้ก็มีคอนเทนต์ออกแล้วนะคะ ชื่อว่า Alala World ก็จะมีพวก behind the scenes แล้วก็ vlog ของเรา 4 คนนะคะ ก็สามารถไปชมได้แล้วนะคะ
ครับผมก็คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ชมอยู่ทางบ้านสามารถเข้าไปได้ทาง Alala White Fox นี่แหละ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูในนั้นได้ก็จะเจอกับ Alala World แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายหลังจากนี้รับรองเลยว่าสนุกสนานกันแน่นอนนะครับ ต้องถือว่าสี่สาวลาล่าสี่คนก็ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วย energy แต่ละคนก็ได้เห็นไปแล้วว่ามีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะครับ วันนี้อาลาล่าได้มาเดบิวต์นะครับ stage เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์แรก และเด็กที่สุดด้วยนะครับของ White Fox GMM Grammy ก็เลยอยากจะขอฝากเพลงนี้นะครับให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ และก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านกันด้วยนะครับกับเพลงร้องไห้ดังๆ หรือว่า Not a Chance นะครับที่อยู่ในอัลบั้ม Baby MVP ให้แฟนๆ ได้รับชมกันนะครับ ทั้งที่นี่แล้วก็ทางบ้านด้วยก็ช่วยสนับสนุนสุดท้ายแล้ว อยากให้น้องๆ ฝากงานกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ และก็แฟนๆ ที่ชมอยู่ทางบ้านหน่อย
ก็ฝากเพลงร้องไห้ดังๆนะคะซิงเกิลแรกของพวกเรา ดูได้ที่ Official White Music ค่ะ แล้วก็หนูกับเมจิก็ได้ไปเล่นที่ MV พี่คินนะคะ Don't Stop Baby ไปดูได้เลยค่ะเพิ่งออก
ศิลปินในค่ายเดียวกัน นะครับ น้องอิมล่ะครับ
แล้วก็สามารถไปฟังเพลงเราได้แล้วนะคะ ร้องให้ดังๆในทุกแพลตฟอร์มตอนนี้ค่ะ
ครับผมเมจิครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตาม IG ของพวกเรานะคะ alala.whitefox แล้วก็ whitefoxgmm ค่ะ
ครับผมน้องมินนี่ครับ
มินนี่อยากขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับ 1 ล้านวิวค่ะ แล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ จะมีเพลงที่ 2 ที่จะออก สิ้นปีนี้ค่ะ ก็ฝากผลงานนั้นด้วยค่ะ
โอ้ยก็อีกไม่นานนะ ยังไงขอเสียงปรบมือให้กับอาลาล่าด้วยครับผม และนี่คือ ALALA นะครับศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์แรกและก็เด็กที่สุดจากค่าย White Fox GMM Grammy นะครับนอกจาก ALALA แล้วนะครับทางค่าย White Fox เนี่ยแอบโปรโมทนิดนึงยังมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้ในปีหน้าหรือว่าปี 2023 นี้นะครับก็รับรองเลยว่าจะมีอะไรที่น่าแปลกแปลกหูแปลกตาแล้วก็น่าสนใจอีกเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวให้น้องๆเตรียมตัวกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวจะมีโชว์พิเศษพิเศษให้แฟนๆได้จัดเต็มกันต่อไปด้วยนะครับใครสนุกอยากลุกขึ้นเต้นคือตอนนี้เราเปิดโอกาสเต็มที่เลยเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเปิดตัวกันไปหลายๆคนยังเกรงยังรู้สึกว่าอยากถ่ายรูปอะไรกันอยู่แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ใส่กันได้เต็มที่นะครับยังไงฝากไว้นิดนึงสำหรับการติดตามความเคลื่อนไหวของน้องๆ ALALA นะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับ IG ก็จะเป็นที่ White Fox GMM Facebook Fanpage ที่ White Music นะครับแล้วก็ GMM Grammy หรือทาง YouTube Channel เนี่ยเข้าไปได้ที่ Official White Music นะครับและก็ช่องทาง Official ทุกๆอันของ ALALA รับประกันได้เลยว่าเข้มข้นดุเดือดและ Energy เต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับน้องๆพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ ไม่ได้ไม่ได้เสียงนี้พี่ยังให้โชว์ไม่ได้มันยังไม่ได้นะพร้อมจะเจอกับ ALALA หรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับ ALALA
ได้นะที่เธออยากไป ทำไมต้องพูดซ้ำๆก็แค่หายไป อยากร้องไห้ดังๆไม่รู้จะพูดทำไม แค่ทิ้งก็ไปดี Not a chance, boy. ต้องกลับมา ถ้าทำไม่ได้ก็แค่เงียบๆดีกว่า อยากรู้สึกเสียใจมากมายอยากเสียดายมาขาดเธอ Baby, I just wanna cry อยากร้องไห้ดังๆ Not a chance, boy.
Let me hear you sing.
Just do it, do it, do it, boy. Don't talk too much, just do it, boy. Don't be so sad. ไม่รู้จะพูดทำไม แค่ทิ้งก็ไปดีกว่า Not a chance, boy.
และนี่ก็คือ ALALA นะครับศิลปินหญิงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่ดีที่สุดจาก White Fox GMM Grammy ฝากกันไว้นะฮะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กสำหรับงานวันนี้ด้วยรูปสวยๆของน้องๆติดแฮชแท็กกันได้ที่ alala_DebutStage นะครับย้ำอีกทีว่า alala_DebutStage นะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับก็วันนี้สนุกสนานกันมาก แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆทุกช่องทางกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์วันนี้ แล้วก็ไปเจอน้องๆได้ตามช่องทางที่บอกกันไว้นะครับวันนี้ผมโบธนากรและน้องๆทั้ง 4 คนของ ALALA ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ